สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟอร์ดครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น FC ในช่อง BRUNO FORD เดินทางมาเจอกับความพิเศษนะครับในตัวรุ่นพี่ใหญ่นะครับที่เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับแล้วสีใหม่ด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชม ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง BRUNO FORD Channel ไว้ด้วยครับผมเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลย มาครับวันนี้ผมพามาเจอเจ้าข้างผมคันนี้เลยครับ Raptor นะครับ 2.0 ดีเซลนะครับ Bi-Turbo 10 AT นะครับกับสีเทาโทนใหม่นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าสีเทานมนะครับท่านใดที่กำลังเล็ง Raptor ดีเซล 2.0 อยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าสีนี้นะครับมีความพิเศษและสวยงามเป็นอย่างมากนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับว่าเป็นสีเทานมนะครับไม่ใช่สีเทาที่เป็นเทาแลมโบเหมือนตัวเก่านะครับเฉดสีจะต่างกันทันทีนะครับผมสำหรับราคาค่าตัวนะครับอย่างที่ผมแจ้ง สำหรับในรุ่นดีเซลเนี่ย 2.0 Bi-Turbo นะครับ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทครับ ท่านใดกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะครับ BRUNO FORD จัดให้เลยครับ เพียงดาวน์ 25%นะครับ เงื่อนไขจัดไฟแนนซ์เลย ดาวน์ 25%นะครับ ฟังดีๆ ดาวน์ 25%รับไปเลยครับ ดอกเบี้ยสุดพิเศษ 0%นะครับ นาน 4 ปี 48 งวดนะครับ หรือท่านใดนะครับบอกว่าฉันมีเงินอยากตัดสดเลย บูโน่จัดให้เลยครับ จากราคา 1 1 799,000 บาท ผมไม่ขาย ผมขายเพียง 1,699,000 บาทครับ ลดไปเลย 100,000 บาท ท่านใดสนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลยหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลย ผมขึ้นทั้งเบอร์โทร แล้วก็ QR code ไลน์ไว้แล้วนะครับ สนใจยังไงรีบแจ้งได้เลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยววันนี้เรามาเดินดูกันครับว่า เจ้าตัว Raptor พี่ใหญ่ของเรากับสีใหม่คันนี้ หล่อลงตัวสวยงามขนาดไหน และคันนี้มีเพิ่มอีกหนึ่งกิมมิคด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้าวันนี้แบบเร่งด่วนเลยเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้ผมจะต้องส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วครับ คุณลูกค้าท่านนี้จากภาคเหนือด้วยเรียนกันแบบนี้เลย วันนี้รีบรีวิวเห็นไหมครับกระเป๋ายังสะพายอยู่เลย เตรียมตัวเดินทางแล้ว เดี๋ยววันนี้รีบเลยครับรีบแจ้งก่อนนะครับสำหรับสีนี้นะครับเป็นสีอีกหนึ่งสีที่ได้รับความนิยมมากนะครับกับสีเทาที่เป็นสีเทาเดิมจะเป็นคล้ายๆเทาแลมโบนะครับแต่เทาเฉดนี้จะเป็นสีเทาที่อ่อนกว่านะครับแล้วให้ความสว่างและนวลกว่านัวกว่านะครับผมใช้คำว่านวลและนัวนะครับบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับฟีเจอร์ออปชันนะครับไฟคู่หน้า Bi-Matrix LED ยังคงมีมาเหมือนเดิมนะครับระบบต่างๆนะครับพวกเรดาร์นะครับ lane keeping lane centering cruise control stop and go นะครับ hill lane assist ต่างๆ มีมาให้จัดเต็มนะครับแต่สิ่งที่ลดทอนลงไปบ้างนะครับจากโรงงานในโฉมปี 25 นี้นะครับก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับจะเหลือแค่ 4 จุดนะครับด้านหลัง 4 จุดนะครับจากปกติจะมีทั้งหมด หน้า 6 หลัง 6 นะครับ 12 จุดจะเหลือแค่ 8 จุดนะครับ ทั้งหมดที่ตัดออกไป แต่ไม่ต้องเป็นกังวลครับ ต่อให้ตัดออกไปนะครับ โปรโมชั่นส่วนลดจัดหนักเลยนะครับ อย่างที่ผมแจ้ง 0% นะครับ 4 ปี 48 งวด หรือจะรับเป็นราคา 1,699,000 บาทนะครับ ถัดมานะครับล้อยางนะครับ สเปคเดิมของเดิมไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ รัดยาง AT นะครับของ BF Goodrich ด้วยนะครับ เป็น sizing ที่บอกได้เลยว่าลุยมันมากครับคุณลูกค้า ปีกนกนะครับ อิสระบนล่างอลูมิเนียมนะครับ เป็นโช้คอัพฟ็อกแบบ Eternal Bypass นะครับผมในตัวดีเซลนะครับ ถ้าเบนซินยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือ Live Valve และ Eternal Bypass นะครับบันไดข้างนะครับ ดีไซน์โฉมใหม่นะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆเลย จะไม่เหมือนของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นบันไดแบบเป็นรูๆธรรมดา แต่ตัวนี้โฉมใหม่ครับ ออกแนวโฉบเฉี่ยว และวัสดุนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ บอกได้เลยว่าหล่อสวยงามจริง ๆ และคันนี้นะครับ เพิ่มเติมมานี่เลยนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าคอมเมนต์มาเลยว่าอยากได้ roll bar นะครับ เอาง่ายๆครับ คันนี้ผมเรียกว่า Raptrac แล้วกันไม่เรียกว่า Raptor นะครับ ใช้คำว่า Raptrac นะครับ เพราะว่ามี roll bar Wildtrak เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ เลยให้นิยามรุ่นนี้ว่า Raptrac นะครับ ท่านใดสนใจก็แจ้งได้เลย อันนี้ลูกค้าเพิ่มส่วนต่างมานะครับ ไม่เกี่ยวกับในแคมเปญนะครับ ในชุดไฟท้ายนะครับ Full LED มีครบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตัดไปไหนเลยนะครับ ช่วงท้ายด้านหลังนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างโลโก้ใหญ่พร้อมกล้องนะครับ สัญลักษณ์ Raptor เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดนะครับห่วงลากจูง ชุดช่วงล่างโช้ค Fox นะครับ แบบ Eternal Bypass นะครับ แล้วก็ชุดหลัง Wadlink เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตัดอะไรทิ้งเลยนะครับ โอเคครับคุณลูกค้า เดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างไหมสำหรับใน New Next Gen ที่เป็นตัว 2025 ตัวนี้ครับอ๋ออย่าพึ่งครับ ผมลืมแจ้งนะครับ ในชุดด้านหลังสิ่งที่ตัดทอนออกไปเพิ่มเติมนะครับ จะเหลือแค่ปลั๊กที่เป็นปลั๊ก AC 230 โวลต์นะครับ จะไม่มี DC แล้วนะครับในตัวปีนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญเลยครับ แคมเปญสุดพิเศษนะครับ 0%เพียงดาวน์ 25%ขึ้นไป 48 งวดนะครับ หรือจะเลือกรับเป็นราคาตัวรถเหลือเพียง 1,699,000 บาทครับ โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูนะครับสเปคนะครับภายนอกนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปว่ารุ่นนี้ผมให้นิยามว่า Raptrac นะครับเพราะว่ามีติดตั้ง roll bar Wildtrak เข้าไปด้วยนะครับคุณลูกค้าท่านนี้ชื่นชอบ Wildtrak เป็นการส่วนตัว แต่ติดใจในฟีเจอร์และออปชั่นที่อยู่ในเวท Raptor นะครับเลยขอเอากิมมิคของ Wildtrak เข้ามาผสมผสานด้วย เพราะฉะนั้นท่านใดชื่นชอบก็เรียนเชิญครับบอกได้เลยว่าราคาสุดพิเศษแน่นอนนะครับแล้วภายในต่างๆนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับยังคงเดิมท่านใดที่เคยดู Raptor อยู่จะทราบดีว่าภายใน Raptor โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ขนาดไหนนะครับสนใจยังไงโทรมากันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 092 261 0523 ครับผม BRUNO FORD นะครับหรือเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยโอเคครับเดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ต้องรีบนำส่งลูกค้าจากภาคเหนือแล้วครับลูกค้ารอรับรถอยู่สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ